แล้วเขา
อ่ะวันนี้น้องจะทอดไข่เหรอคะ
ใช่
อ่ะน้องเคาะใช่ไหม โอ้โหเคาะสองทีแตกเลย อ่ะ ใส่แม็กกี้นิดเดียวพอ โอเคค่ะ ไหนคนยังไงเอามือนึงจับนี้ อ่ะคน คนแบบนี้
เอาไป เอาไป
อ่ะคนรอ เบาๆนะคะเดี๋ยวหกไม่ได้กินนะคะ อะไร นั้นเหรอ โอเคค่ะพอละ พอละเอาละอ่ะอันนี้เทใส่ น้องจับถ้วยอย่างนี้ค่ะ อ่ะเทโอเค ตรงกระทะร้อนต้องระวังไหม
ระวัง
เออเดี๋ยวมันโดนมือใช่ไหม
เรื่อง
รอค่ะ อ่ะทำดิ เอามือนี้จับ เออ น้องทำแล้วน้องกินหมดไหมคะ
ก็กินหมด
เออถ้ากินไม่หมดก็แสดงว่าตัวเองทำไม่อร่อยแล้วอ่ะพอก่อน โอเคละ
นะ
เอาเอาไข่ใส่เหรอ
นะ เอาไข่เทเองไม่ต้องจับมือน้อง
อ่าเนาะไข่เทเอง โอเคค่ะ
เอาไข่เอง
น้องน้องจับดีๆสิให้ปอยเห็นดิ เออโอเค รอค่ะรอแป๊บนึง
แล้วทำเอง
โอเคค่ะ
ทำเองแล้วก็จับ เห็นยังอ่ะ
ยังเลย
ให้ดูต่อ
ได้หรือยังนะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ใช่
ไหนไหนไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอ้ยเอ้ยโอ้ย
ย ขาเจ็บ
โอเค มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะเขี่ยเขี่ยดิอย่าให้มันขาดนะมันจะสวยๆใช่ไหม
ใช่ ปล่อยให้เท้าขาดนะ
อ่ะเดี๋ยวเอาพึ่งคอยทำให้
เอา
ทำอย่างนี้เวลาน้องจะกลับนะ
ไหน ไหน
ว้าวว้าวว้าวอ่ะรอใช่ไหมคะ
เอา ขาดแล้ว
นะคะ
เอา ขาด ขาด
โอเค
เอาขาดแล้ว
อ่ะรอค่ะ
อย่างนี้
เดี๋ยวไปตักข้าวให้เอาข้าวเยอะไหม
ไม่เอาเอานี่เดียว
เอานิดเดียว โอเค
จะทำได้
น้องทำได้
แล้วตอนนี้ใส่เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ รสดีน้องไม่ใส่น้องใส่แต่
อะไรอ่ะ
ซอสอันเดียวเกลืออันนี้ก็ไม่ใส่ค่ะ
อันนี้คือ อันนี้
รอให้น้องตัวสูงตัวใหญ่ๆก่อนแล้วค่อยใส่เนาะ
อันนี้อ่ะ
อ่ะมามาตักเลย อ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวนั่นบอกแล้วว่าขอบกระทะร้อนใช่ไหม
โอเค
อ่ะมือมา
ไม่
ตรงนี้จับตรงนี้ จับแบบนี้เดี๋ยว อือ
เอา
โอเคค่ะ
เอาค่ะ
ของใครอ่ะ
ของน้อง
ของน้องเหรอ
ใช่
โอเคอันนี้ไข่เจียวใครคะ
ติดเจียวน้อง
ต้องกินหมดไหมคะ
ใช่กิน แล้วแต่
ไหนมาดูสิดูมือสิ
แล้วตรงนี้
รอก่อนรอพี่เฟิร์สก่อนพี่เฟิร์สยังไม่ได้ทำ
เอาไว้นะเอานี้มาไว้
โอเคค่ะ
ไปกินขนม ขนมที่กินอ่ะ